สวัสดีครับ วันนี้ผมมาบอกแอปใหม่นะครับ เป็นแอปหาเงินที่มาใหม่นะครับ ผมจะให้ดูเกมก่อนนะครับ มันมีหลายระบบมากเลย ผมจะแนะนำทีละอย่างนะครับ ส่วนในตัวแอปนะครับ ก็มีพวกนี่ครับ สล็อตก็มีหมดครับ พวกนี้ก็มีครับ มีหลายเกมครับ นี่พวกยิงปลาก็มีนะครับ นี่ก็เป็นแอปใหม่นะครับ สำหรับผมก็มีอยู่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ คือตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่สมัครใหม่จะได้รับ ห้า บาทนะครับ สำหรับท่านที่สมัครมาใหม่นะครับ แล้วท่านก็กดตรงรูปของฝันเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นยินดีสู่ต้อนรับเข้าสู่เกมนะครับ รางวัลใหญ่สุดๆคือได้รับวันที่เจ็ดนะครับ ผมรับไปแล้วสองวันนะครับ คือ สิบห้า บาทกับ สามสิบ บาท ตอนนี้ผมก็มีอยู่ ห้าสิบ นะครับ ก็แอปนี้ผมยังไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าผมจะรอให้ครบเจ็ดวันก่อนนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าเจ็ดวันมันได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ว่าไปบอกเขาเพิ่มบัญชีแล้วนะครับ ให้ท่านกดมาที่ส่งชิปครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ท่านกดคำว่าถอนเงินครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใครท่านใดที่บอกให้ไอ้นี่บัญชีแล้วนะครับ ผูกบัญชีแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่แรกมันจะไม่มีนะครับ ถ้าใครยังไม่ผูกบัญชีนะครับ มันจะไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้สำหรับการผูกบัญชีก็ไปกดที่สามขีดนี่ครับ แล้วก็กดที่รูป call center นี่ครับ ที่ใส่หูฟังเนี่ยครับ ทักไปบอกขอเพิ่มบัญชีนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาบอกระบบคร่าวๆ ส่วนระบบอื่นผมจะเอาไว้แนะนำทีหลังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ